เปิดหลุดว่ะเบอร์หนึ่ง
นี่ไหน
Head toward this point.
เอาไปทำขี้อะไรเนี่ย เออมีตัวมีตัว จะได้เปิดไหมเนี่ยชิบหายไม่ได้เปิดหรอก พี่โตมีเปิดว่า มา
มี
มีไหม บนหัวเต็มเลย ระวังบนหัวด้วยระวังบน
Help!
เชี่ยเบอร์หนึ่งมันเนี่ย
เดี๋ยว
ยิงโดดเนี่ยนะไอเว
Help! Watch out!
คนไหนวะ
บน
ระวังระวังอยู่ข้างบน ช่วย มา
คิว3คิว มันอยู่ข้างบน
หยิบมานี่มาแล้วข้างข้างล่างมาแล้ว ไว้
มียา มียาอยู่อันเดียว หมดเฮ้ยมียา
เฉียดลงมาเพียบเลย ต้องแอบไว้ก่อน
มีก็ ไม่ก่อน
ลงมาแล้วย้ายที่ ออกไม่ได้ระวังระวัง
ยิงมาไหม
ล้างขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยอยู่บนหลังคา ดูให้
หลังคายิงไม่ได้เลย
เฮ้ย
เชี่ยอะไรลงมาเนี่ยโอ้ยระเบิด
เหี้ย
Help! Watch out!
โอ้ย เห็นไหมฟ้า
เอมือละ เอมือเลย
ไม่มีการยิงเบอร์หนึ่งเลยเบอร์หนึ่ง
ไม่หนึ่งเลย
Please recall me.
เบอร์สาม
ไอ้จ้าเดี๋ยวให้
เอ้ยเงินดิจิตอลออกเว้ย เอาละเดี๋ยว เอาด้วยเอาไม่ ใช่
I'm recalling a teammate.
นี้ด้วย
Thanks.
หมดนะเน้นหมดอีก
Help!
โอ้โหได้เฮ้ยยิงล้มเลย แต่ชุบได้นะเบอร์หนึ่งของเป็นโอเค เอ็กชุบได้เอ็กแต่เอ็กชุบไกลชิบหาย
Watch out! Watch out!
เออ
Help!
I have supplies.
Watch out!
ชิบหาย
Wait, never mind.
Watch out! I'm recalling a teammate.
เต็มเลย
เอ็กครับ
Thanks.
เดี๋ยวลงไปช่วยลงไปหา
ไม่เป็นไรไปลงเอาที่อื่นก็ได้ อยู่นู่นน่ะตัวรูปปั้น
โอ้ย นี่เอ็กอยู่ตรงรูปปั้นเอ็กไม่เปิดรูปปั้นเนี่ย อืม
มีอะไรไม่รู้ชิบหาย
ตัวรูปปั้นตัว ไปเลย
สองตัวพี่ น็อก ตี
หมดแล้ว นะ เอ็กเราไปเก็บของมันก่อน ที่มัน เป็น
ฉีดยาก่อนนี่ไงศพหนึ่งเนี่ยข้างหน้า
โอ้
Enemies ahead!
อันนี้ภาวะเงินเฟ้อนะ แจกเงิน10,000ของขึ้นราคาขึ้นนะนี้ เงินเฟ้อนะ
อะไร
ของก็ขึ้นนะตรงนี้เนี่ย แต่เขาแจกเงิน10,000บาท
ของมันขึ้นตลอดเวลาครับ
อันนี้เงินเฟ้อนะ ของก็ขึ้นอันนี้เงินเฟ้อ
แต่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นหรอก
ถ้าคนไม่ได้ก็เรียบร้อยเลย ไม่ได้
นี่เรามี4 คน2 คนอยู่ไหน เชี่ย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 อ๋ออยู่นี่ แม่อยู่นี่
เห็นแล้วเอ๊ะ มีสิ่งวิ่งอยู่ตรงกลางนี่วางนี่วงไฟเนี่ย
Enemies ahead!
วิ่งอยู่ตรงนี้ เอาไป
เออไป let's go
องค์กรกำลังเปิดเนี่ย 4 3 2 1
เชี่ยเต็มตี้อะไรเงี้ยแบบเรียน
เราไม่เดี๋ยวไปหา
เฮ้ย คุณมีแค่นี้เหรอเชิด เหรียญหนึ่ง
แต่ตัวนี้เหรอเดี๋ยวไปเอ็กซ์
ไว้ไม่ละ
ไป อยู่ไหนอยู่ตรงข้ามเหรอ
ในห้อง ระเบิดแน่นอน
นั่น นะ
ในห้องในห้อง
เป็นของมีเลย
ได้เก็บของเลย
ของเต็มจัด ของไม่มีเลย ที่จะเป็น
นี่ไงพี่ที่ฉียามีนะมันพี่ได้แล้วนี่ ชิบหายชิบหายแล้ว
เอาไปเอ็กเอาไปก็ต้องยิงเลยคน ยิงเลยยิง ของ
แปลงร่างก่อน โอ้มันมีแค่ค่าเบอร์หนึ่งยัง มันเป็นเทพ
อืม
นี่หน้าพี่เนี่ย
เอาไปเอ็กเอา ยิง ฝั่งนี้ฝั่งนี้
Watch out!
มาขวาวิ่งมาขวา
ใครยิง วะ
Watch out!
เฮ้ย
มาขวาวิ่งขวา
บนถนนเนี่ย นี่น่าจะเป็นเกาะแล้ว คือมีคนปะ
บนบ้านเอ็กบนบ้านนี้ ไม่ลงมา เดี๋ยววางระเบิดนะ
ในห้อง เชี่ยระเบิด วุ้นระเบิดเยอะจัดเดี๋ยวของใครไม่รู้ของใครไม่รู้ระเบิด
ไม่ นึกว่าอยู่ข้างบนเอ็กก็เลยปาไม่
ไม่ใช่ไอตัวน็อกพี่
ปาข้างบนเลย เอา
ตัวน็อกนะ ไม่รู้ใครยิง
ยังไง เอา เอาเบอร์หนึ่งไม่ตายเว้ย ตายแล้วเว้ย ตาย
ไปหาไปแล้ว นี่ชวนกูมาแล้วมึงหนีเนี่ยไม่เล่นนะบอกนั้นเด่นบวชได้ไม่เป็นไรเล่นเกมไม่ใส่เลย เฮ้ยมีตัวลูกพี่ชุบ
ดูนี่ตัวที่ชุบก่อน
เดี๋ยวเราอยู่หลังนี้
Enemies ahead!
ทางเรืองอ่ะอันนี้
นั่นแหละบ้านนั้น เข้าคนละฝั่งเลย เข้าฝั่งนี้เอง
โอ้ โง่ไหน
ลงมาสดร้อนๆเลย
สดร้อนเลย
ใส่ชุบปลาคนโหนด้วย
เว้ยเยอะ ออกมาแล้ว
มันยิงนี่เหรอยิงเบอร์หนึ่งป่ะ
ไม่รู้
ยิงเบอร์หนึ่ง
ไม่ยังเรียกเลยนะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
อยู่บนอยู่บนหลัง
เอาเชี่ย
เจ็บไหมเอสเอสไอ้ร้อน
เดี๋ยวผมแอบไว้พี่
โอ้ยเจ็บไม่ได้
แอบข้างใน
เออ
นี่เข้ามา
เรียกวางไว้เหรอ
ลงมาแล้ว
ไม่รู้ว่ามันมาจาก
ปล่อยเลยเลย ซ้ำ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  เอ้ยซ้ำเลย
โอ้ยโอ้ย
อะไร อยู่ข้างบนก็ดีแล้วบนบนที่เลย
เรื่องสองเลย โอ้ยเหี้ยนี่ก็ไม่มีของ
เอายาใหญ่ป่ะมียาใหญ่ป่ะพี่ ยาใหญ่ไหม
มีอยู่แค่นี้อยู่แค่นี้ มีอยู่ เก็บไว้นะ
อยู่ฝั่งตรงข้ามเต็ม จะลงมาแล้ว
โอ้ยเหี้ยเต็มเลยเอส สายสายสาย
ลงมาแล้วพี่มาพี่เล่นข้างบนนี่ก่อน
เออเอาอยู่ด้านอยู่ด้าน
ใช่อยู่ข้างล่างเนี่ยมาเล่นข้างบนเนี่ยระวังหลายตัว ฝั่งตรงข้ามก็มีหายเล่นยากพี่ขึ้นมาขึ้นมา
เออ
บน
เอ
อย่าบ้านได้
เอเข้ามา สัตว์เหี้ย
ไปแอบนี่ก่อน
เอสตายเลย เอ๊ะฝั่งตรงข้ามกระโดดลงมา แต่มันช้าแล้วหรือเปล่า
มาแล้วมาขึ้นสองฝั่งเลย
ระเบิดดักนะ
อยู่ในห้องวะพี่
ระเบิดดักระเบิดดักอยู่เลย
ชิบหายมีเลือดแป๊บนึงใส่เลือดก่อน
ระเบิดไป ระเบิดไปดักอยู่เลย สัตว์โอ้มึง ปาไฟเข้ามา
เพื่อนมาแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ เล่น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 
เข้ามากันนะครับพี่แขกเข้ามา ช่วยตัวเองได้โอเคเดี๋ยวเล่นเลย
มาชุบเองอยู่ชุบเองอยู่ชุบเองอยู่
ข้างในก่อน
ไปไปเอ๊ะไปไปไปมาแล้ว
มาอยู่อีกห้องนึง ตายซะพวกมึงเนี่ย
โอ้ยเหี้ยเกาะ โดนแพ้คน
เหลือไอ้ตัวหนึ่งนะเพื่อนมัน
ไหน
ใจสา ไม่ปล่อยกูเล่นเลยแน่ จะร้องกูไปถึงไหนโอเค
วิ่งมารัวๆเลยได้ นี่
สี่ตัวเต็มๆ
ซื้อของ
ตัวนึงยังไม่มาเลยแบบ
ซื้อของเลย
อยู่ข้างบน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้มึง
เข้ามาข้างในดีกว่า ไป
ตอนนี้ไม่รู้อยู่ตรงไหนแต่อยู่
Watch out!
อยู่ข้างบนข้างบน
ฝั่งนี้
นั่นแหละฝั่งนั่นแหละ
ซื้อของก่อน เกาะจะแตกแล้วนี่
ยังได้อยู่ มันยังไม่เข้าวงชุบก็มีนะ บ้านนี้ก็มีเพื่อน
เข้าวัวดีกว่า
ไปไป
เข้าวัวนะตามมานะ
ไป วิ่งเลยวิ่งเลย
มันยิงกดแล้วมีไม่
เหลือแค่ 2ตัวแล้ว ตัว3ตัวดิ
เอามันขับรถมามันอยู่
เดี๋ยวกูเล่นบ้านนี้แหละ
โอ้โหเฮียเจ๊เจ็บมากเจ๊เจ็บเลย
หายแล้วพี่
บนหลังคาแดงก็มี ฝั่งบ้านแดงก็มีตัวหนึ่ง แต่วิ่งลงนะบนหลังคานี่มี วิ่งไปฝั่ง แล้วฝั่งบ้านแดงกับฝั่งนู้น เก็บมันเยอะไปแล้ว เดี๋ยว
ฟังพี่ใช่ปะ เออใช่
ไม่รู้ดิ ไม่น่าจะฝั่งนั้นเลย
ชิบหายเล่นยาก
ไม่รู้ว่าฝั่งไหน
ตีมันด้วยนะ
จำตัวไม่ได้
อันนี้ฝั่งบ้านหมดเลย นั่นแหละอยู่หลัง
ว่า เหี้ยนี่โง่
We are number
ก็ดีแล้ว
มันกดมาสองนี่มันกดมาสอง
one.
ไปดิ
แต่ หวานเจี๊ยบ